ครับงวดนี้ก็เป็นการรีวิวการเล่นเกมของตัว Venue แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าสเปคของตัว Venue เนี่ยมันไม่ได้รุนแรงมาก เดี๋ยวขอสักครู่นะครับหรี่เสียงเพลงนิดนึงรู้สึกว่าเกมนี้เสียงดังมากนะครับ คือสเปคของ Venue เนี่ยไม่ได้เป็นสเปคที่แรงที่สุดนะตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันเป็น High End ของเมื่อประมาณปีที่แล้วมากกว่า ปีนี้เนี่ยตัวนี้ก็นับได้ว่าเป็นประมาณระดับ Mid Range มากกว่าที่จะเป็นตัว High End นะครับ แต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวนี้ที่เห็นภาพกระตุกเมื่อสักครู่เนี่ยเพราะว่าผมมีการโหลดเกมอื่นมาติดตั้งอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็จะลองเล่นเกมดูแล้วกัน จะได้เห็นว่าประสิทธิภาพของตัว เครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ จะลองเล่นแบบ Quick Race ดู อันนี้เกม Need for Speed Shift นะครับ ก็เป็นเกมที่ขับรถที่ถือว่าใช้กราฟิกแรงกว่าตัวที่ผมเคยใช้ทดสอบเครื่องอื่นๆทั่วไป ซึ่งเป็นตัว Raging Thunder Lite นะครับ ถามว่าทำไมผมใช้ Need for Speed Shift ก็เพราะว่าตัวนี้บังเอิญว่า Dell เนี่ยเขาบอกให้ผม root ได้ พอผม root ได้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยสามารถที่จะซื้อเกม ที่ต้อง ใช้การ root นะครับเพื่อ enable ตัว market ให้ซื้อเกมได้มานะครับสังเกตว่ากราฟิกเนี่ยค่อนข้างสวยงามมาก แล้วก็กินสเปคเครื่องสูงพอสมควร ลองเล่นสักพักหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ดูว่าแล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะเราต้องใช้ accelerometer ในการเล่นนะครับ รายละเอียดของเกมเนี่ยจะสังเกตว่ามีรายละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ สังเกตได้ว่าเนี่ยตอนนี้ผมเริ่มชนใครเนี่ยกระจกเริ่มแตกแล้ว นะครับ คู่แข่งค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตนิดนึงว่าภาพมีการกระตุกบ้างนะครับ เวลาที่เจอฉากที่มีรถนะครับ หรือว่า วัตถุ 3D เนี่ยเยอะๆ ก็จะเกิดอาการกระตุกอยู่บ้าง แต่ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของการเล่นเกมเสียไปนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือมันไม่ได้กระตุกถึงขนาดเล่นเกมไม่ได้นะครับ การเล่นก็ยังดูค่อนข้างลื่นไหลอยู่ นะครับ ฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการเล่นเกมนี้นะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับที่ปกติผมก็มักจะเอามาใช้ในการรีวิวด้วยก็คือตัว Angry Birds Rio Angry Birds นะครับงวดนี้ก็เลยขอเล่นภาค 2 ก็คือตัว Rio ซึ่งก็เป็นตัวที่ใช้ CPU หนักขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่านอกเหนือจากการที่เป็นเกมทั่วไปแล้วเนี่ย 2D ทั่วไปแล้วนะครับ ก็มีการเพิ่มในส่วนของ AI ให้ตัวศัตรูบางตัวเนี่ยนะครับในด่านหลังๆเนี่ย ใช้ CPU ในการคิดหลบหลีก แล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ แต่ผมเล่นด่านแรกๆคงไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ก็สังเกตดูนิดนึงว่าการเคลื่อนที่ของภาพนะครับ การซูมเอาซูมอินเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ก็ทำได้ดีลื่นไหลไม่มีกระตุก นะครับ ฉะนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัวการเล่นเกมพวก Angry Birds นะครับ ถึงแม้ว่าจะกินสเปคมาก แต่ว่าด้วย CPU ระดับ 1 GHz แล้วก็ RAM 512 ของตัว Dell Venue เนี่ยก็น่าจะสบาย รองรับได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็เล่น Angry Birds Rio ได้ 3 ดาวสบายๆนะฮะ อีกเกมหนึ่งนะครับที่ถ้าปกติเนี่ยไม่ใช่เครื่องที่ root ได้นะครับ ก็จะอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแบบเต็มที่มากก็คือตัว AirAttack HD ซึ่งถ้าเกิดเป็นเครื่องที่ไม่ได้ root เนี่ยก็ต้องโหลดตัวฟรีมา ซึ่งจะเล่นได้เฉพาะครึ่งแรกหรือ part 1นะครับ แต่พอดีตัวนี้เครื่องนี้ root ได้ก็เลยเล่นได้แบบเต็มๆ ผมเล่นบน Dell Streak 5 แล้วนะครับ เล่นจนจบเกมไปแล้ว แต่ก็เล่นแค่ Easy นะ ไม่มีเวลาไปนั่งฝึกหัดให้มันกินกาด เกมนี้เป็นเกมแนว shooting นะครับ เหมือนจะเป็น 2D แต่จริงๆ แล้วเนี่ยตัวละครแล้วก็ฉากในเกมเนี่ยเป็น 3D ทั้งหมด ฉะนั้นก็เป็นเกม shooting ที่ค่อนข้างกินสเปค เอาการพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับนิดนึง เพราะว่าการเล่นเล่นเป็น Relative Touch จะดีกว่า เปิดเสียงดังกระหึ่มได้หน่อยนะครับ สังเกตว่าเกมเป็น 3D หมดนะครับ ที่เห็นเนี่ยเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็น 3D หมดนะครับ มีการระเบิดมี sprite นะครับ มีเอฟเฟกต์ต่างๆ ค่อนข้างครบ เลยนะครับ สังเกตดูดีๆ ซึ่ง ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ฉากที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเป็น 3D นะครับ ตัวสิ่งแวดล้อมที่อยู่ แล้วก็ตัวละคร วัตถุต่างๆนะครับ เห็นสังเกตมีเอฟเฟกต์ด้วย ทั้งระเบิด ทั้งเครื่องบินที่ตก แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่อย่างลำนี้นะครับ ที่เป็นลำใหญ่เนี่ย พอตกไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ตกน้ำปุ๊บน้ำพุ่งกระจายเนี่ย อันนี้ก็คือ 3D ทั้งหมดเลย นะครับ ก็เล่นได้ดีไม่มีกระตุกอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตนิดนึง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ลองเล่นแบบนานๆดูนะครับ ที่เล่นโชว์นี่ก็จะเป็นเล่นแบบระยะสั้นๆ แต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตว่าตอนที่เล่นด้วย Dell เนี่ย เวลาที่โหลดฉากบางฉากหลังๆเนี่ย พอฉากมันมีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ย มันเกิดปัญหาว่ามีอาการกระตุกเล็กๆเกิดขึ้น นะครับ ก็ลองตอนเล่นไปนานๆอาจจะเห็นบ้างอะไรบ้าง แต่คิดว่าที่เป็นตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมลงโปรแกรมไปค่อนข้างเยอะแล้วรันโปรแกรมอื่นไปพร้อมๆกันอ่ะค่อนข้าง ตลอดเวลา แต่ตัวนี้เนี่ยที่มันไม่เห็นอาการอะไรเลยเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้รันโปรแกรมอะไรที่เป็น background อยู่เลยนะครับ เป็นตัวที่ทดสอบล้วนๆ ฉะนั้นก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ ก็เท่าที่ดูไม่น่ามีปัญหาครับ เล่นได้สบายๆ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เล่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถที่จะซื้อเป็นตัวเต็มได้เนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำว่าลองเล่นดูนะ